สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพ่อเดงง่วงงามก็แล้วครับพี่น้อง ช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้พ่อเดงก็มารับจ้างถอนมันคือเก่ามื้อเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้ก็บรรยากาศแดดลมลมตก หลังจากพายุผ่านพ้นไปแล้วครับ มาเบิ่งพี่น้อง สถานการณ์ชาวไร่มันสำปะหลัง น้ำท่วมหัวมันเน่าหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ละวิถีชาวบ้าน หาอยู่หากินไป มัน ก็เน่าหมดแล้วเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งพี่น้องน้ำท่วมมันหมดแล้ว มันก็ราคาถืกลงทุนไปก็ ราคาก็บ่ได้หยังดอกครับพี่น้องบ่ได้ค่าแรงค่าหยังดอกมันนี่ เดี๋ยวตนเจ้าภาพเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่าพ่อเด็กก็สิเอาค่าแรงให้เก่านั่นล่ะ นั่นเบิ้งเบิ้งหัวมันก็ใหญ่แต่ว่าก็เน่าไปเครื่องนึงแล้ว เบิ่งพี่น้องโอ้ยเบิ่งน้ำเต็มว่าน่ะ น้ำเต็มแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่รู้ว่าสิได้จักรถหรอกครับมื้อนี้ สิได้แบกไปอีกไกลอยู่ พุ่นน่ะ เอิบ มื้อนี้กับพนักงานก็หลายคนหลายครับพุ่นน่ะทางมันก็มี พนักงาน หญ้าก็ท่วมน้ำก็ท่วมพี่น้อง หัวมันก็เริ่มเน่าแล้ว ครับบรรยากาศน้ำท่วมอ๋อ อันนี้เพิ่นมาจากกรุงเทพเพื่อนแล้วนี่ก็ได้ตกงานน้ำท่วม หลกโชว์ไหมเอ้ยพี่น้องเมื่อวานน่ะ ของแท้ของแท้ หัวใหญ่
นี่แหละบ่เป็นตาได้ราคาหรอกก็
เบิ่งแน่หัวมัน มันห่างหกเดือนแล้วพี่น้องแต่ว่าน้ำท่วมก่อน อ๋อครับหลังจากที่ ถอนมันเรียบร้อยแล้วครับเขาก็มาเก็บใส่กระสอบแล้วครับวันนี้ เก็บใส่กระสอบแล้วเขาก็เดี๋ยวเอาไป แบกไว้ใส่รถครับรถลงมาบ่ได้มื้อนี้ก็สิได้แบกพูนไปอยู่ถนนครับพี่น้อง แบกไกลครับโยมมื้อนี้ ลำบากลำบาก ที่ว่าสิได้เงินมาใส่แต่ละบาทก็เลย มื้อนี้ก็ ใส่กระสอบครับ เก็บใส่กระสอบ เก็บ เก็บใส่กระสอบแล้วก็ เอาไปแบกไว้ใส่รถพี่น้องโอ้ยไกลรถอยู่ไกลๆหุ่นหุ่นหุ่นรถอ่ะอยู่หนทางหุ่นอ่ะ จอดตั้งแข้งอยู่หุ่นอ่ะรถอ่ะ วันนี้เอารถมาสองคันทั้งรถปิกอัพรถที่ตุกตุก เก็บใส่จังซี่แหละมึง หุ่น อันนี้ผู้เบาผู้เบาเพิ่นก็ มาเฮ็ดงานครับพอได้ซื้อขนมกิน
ว่าซื้อเราซื้อเรา
ซื้อเราติโอ้ย
ซื้อเราครับ
เพิ่นอันเพิ่น เพิ่นว่าปีนี้ว่าอยากได้เมีย ก็เลยสิมาเฮ็ดเวียกซะก่อน
บ่มีดอก มันก็มันเนาๆซะจะเป็นจังไดดอก
อันหัวเน่าๆถิ่มเด้อ นี่แหละครับขั้นตอน ต่อไปก็จะเป็นการแบก หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วอันนี้ก็ให้ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเบิ้งวันนี้ก็สิมาแบกขึ้นรถวันนี้ เขาเอาล่างให้ใส่กระสอบไปแล้ววันน่ะ สิได้เต็มรถว่าวันนี้หัวมันเน่าหลายหลาย วันน่ะ แล้วรถอยู่ไกลๆมันพี่น้องพุ่น พุ่นพุ่นพุ่นจิ้มมิมจิ้มมิมอยู่พุ่นน่ะ มันแบกไว้อยู่พุ่นน่ะ ไกลครับไกลเนี่ย น่ะกำลังแบกไป อยู่ไกลมันพี่น้องรถอ่ะพุ่นน่ะ ท่านในเครื่องรถอยู่
ไปกลับไปโลใช่ไปกลับไปโล
พุ่นน่ะ ย่างไปคนถ้ารถอยู่พี่กับพี่มาแบกอยู่พี่ครับไปไกลไป
กลับไปโล
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่แหละการทำมาหากินลำบากดากดำ แบกจนเมาเมาขี่มันเนา พักผ่อนนะครับเหมือนยางตายออกแล้วอ้าปากสวาสวาแล้ว นั่นนะครับรถอยู่ไกลไกล อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องถอนมัน เลิกงานแล้วครับห้าโมงแลงพอดี ก็จะได้เอาไปขายแล้วครับวันนี้เต็มรถพอดีครับพี่น้องมึง เต็มรถพอรอแล้ว เตรียมตัวไปขายแล้ววันนี้ เรียบร้อยเลิกงาน ก็อย่าลืม
ไปหาอีแม่
จะเฝ้านั่นนะครับพี่น้องก็จะเฝ้ารำคาญกันเด้อ
แย่ว่ะ เดี๋ยวนะมันตัวไม่ได้
อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำเนี่ยวิธีทำมาหากินแบบบ้านๆเฮาครับ
กลับบ้านอ่ะ
วันนี้ก็ได้เต็มรถพอดีครับรถตุกๆเฮา รถอีสานบ้านนอกรถตุกๆ สวัสดีครับ